มื้อเที่ยงนี้นะคะนะว่าจะทำ แซนด์วิชไข่นะคะ แล้วก็ใส่ซอส เมยองรันมาโยอะโวคาโดอันนี้นะคะ ขนมปังที่นากินอ่ะ มันเป็นพวกแบบโฮลวีตนะคะ สีมันก็เลยเป็นแบบนี้ คือนาเป็นคนที่ชอบกินขนมปังมากทุกคน แล้วรู้สึกว่าขนมปังขาวอ่ะ มันก็ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเราเท่าไหร่ใช่ป่ะ คือนานๆทีกินอ่ะ มันก็โอเคแหละ แต่นากินแบบทุกวันเลยไง นาก็เลยเลือกกินเป็นพวกโฮลวีตแทน ตอนนี้นากำลังบดไข่อยู่นะคะ ถ้าบดในตะแกรงแบบนี้เราจะได้ไข่ที่มันนุ่มนุ่มๆ แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจก็หั่นเอาก็ได้นะคะ นาจะบดแค่ให้ไข่แดงมันลงไปข้างล่างเฉยๆ ไข่ขาวก็ จะเอาไว้ให้มันแบบมีรสสัมผัสหน่อย ให้ได้เคี้ยวหน่อย จริงๆ อันนี้ใส่มายองเนส น้ำตาล เกลือ พริกไทยหน่อยก็อร่อยแล้ว แต่ว่าวันนี้น่าจะใส่เป็นอันนี้นะ อร่อยอ่ะ ไข่นุ่มมากๆทุกคน
그렇고 우리 누나요. 우리 누나 얘기 들어주고 어루만져줘서.
이거 거의 리비에라에서 먹었던 클래스인데?
맛집이에요?
음.
เดี๋ยวบ่ายนี้น่าจะเปลี่ยนกระถางต้นไม้พวกนี้นะคะ แล้วก็ unboxing กล่องเฟอร์นิเจอร์พวกนั้นนะคะ คือจริงๆมันมานานแล้วแหละ แต่ว่านาไม่ได้เปิดสักที เดี๋ยวแว่นแก้วอันนี้นะคะ กับพูมิล่านาจะแยกออกเพราะว่านาว่าจะไปเลี้ยงในน้ำ ก็จะเปลี่ยนแค่ พวกนี้นะคะ ก็มี บูสตา เฟิร์นนาคาราช แล้วก็อันนี้มอนสเตล่านะคะ อันนี้บอนกระดาษ แล้วก็โรสแมรี่ที่ซื้อมาใหม่ ต้นใหญ่มากๆเลย โอ้โห เอาออกยังไงอะ ทำไมมันแน่นขนาดนี้ ดูรากของเขาสิทุกคนรากแบบแน่นมากๆเลย ต้องเอาออก อึดอัดใช่ไหมลูก เดี๋ยวจะเป็นกระถางให้หนา มาถึงขั้นที่คุยกับต้นไม้แล้วแหละ <laughs>
Lately, I've been loving love songs. Been trying to feel something for a while now. And I don't believe in good things at all. I've been hoping, dreaming, wishing someone like you would come around, stay a while now. And you only believe in goodness of
คือชั้นเนี้ยเราสามารถเลือกสีกระจกได้นะคะ นาเลือกเป็นสีใส2แผ่น แล้วก็เป็นข้างบนขาวแผ่นหนึ่ง สีมันมีหลายสีเลยมีสี ติด มีแบบสีแดงสีเหลืองอะไรเงี้ย
Back to life, bring my data back to life. And maybe one day I will believe in something good.
แค่แดน เขาห่อมาให้แบบดีมาก อันนี้ก็เป็นงานแบบสั่งทำเหมือนกันนะคะ ก็เลยแบบนานหน่อย 3 อาทิตย์เหมือนกัน กับตัวชั้นกระจก มีอันนี้มาให้ด้วย นี่นะคะ ก็วางพวกหนังสือได้ แล้วก็วางพวกแจกันเล็กๆแบบนี้ได้นะ น่ารักมากๆเลย อันนี้เป็นของทั้งหมดที่สั่งมาจากเคอรี่เมื่อคืนนี้นะคะ คือนาสั่งช้าก็เลยไม่ได้พวกผักกับไข่มา เพราะว่ามัน หมดไปก่อน แล้วก็นาสั่งอันนี้มาด้วยนะคะ เรียว ควาคามูลี่ มันเป็นแบบอะโวคาโดซอสอะไรสักอย่างอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็น บูราต้าชีสนะคะ ยี่ห้อใหม่ ลองสั่งมากินดู ว่าจะเอามากินกับอันเนี้ย butter ครัวซอง มันเหมือน อะโวคาโด ผสมกับ หอมใหญ่ ไม่ใช่ หัวหอม ไอ้ควากามูลี่ คุ้นๆอะ เหมือนมันเป็น ซอสที่อยู่ในอาหารเม็กซิกันอะไรอย่างเงี้ยป่ะทุกคน นาก็ไม่แน่ใจ เนาะมันก็อร่อยดีแต่ว่านาชอบแบบ อะโวคาโดแบบเพียวๆมากกว่า เมื่อคืนคือสั่งซื้อไม่ทันนะคะ ก็อดกินเลย วันนี้อาจจะต้องไปหมาด กินด้วยกันไหม
เดี๋ยววันนี้นาจะจัดการกับมุมนี้นะคะ ก็คือ เฟอร์นิเจอร์ที่เรา unboxing ไปเมื่อวานนั่นแหละ คือจริงๆที่ซื้อมา2ชิ้นนี้กะว่าจะไว้ในห้องทำงานนะคะ แต่ว่าไปๆมาๆคือแบบมันมาช้ามาก เพราะว่ามันเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ต้องแบบทำขึ้นมา มันใช้เวลาประมาณ3อาทิตย์ทั้ง2ตัวเลยทุกคน ก็เลย แบบว่าเนี่ยคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดี คือตรงมุมที่คิดว่าจะเอาวางไว้มันก็มีเครื่องปริ้นแล้วไง แล้วอันนี้มันก็ไม่น่าจะเหมาะที่จะเอาไว้ วางเครื่องปริ้นก็เลยต้องมาคิดใหม่ว่า น่าจะจัดตรงนี้ยังไงดี อันนี้เป็นที่ตั้งหนังสือที่อยู่บนโต๊ะทำงานนานะคะ นาว่าจะเอามาวางบนชั้นนี้ แล้วก็เอามาตั้งโชว์หนังสือนะว่ามันน่าจะแบบเก๋ดี มุมนี้ก็นากะว่าจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้ ตรงนี้ก็คงต้องจัดใหม่อีก มันรกๆ แล้วก็เดี๋ยวจะเอา ชั้นหนังสือของเราไปไว้ที่โต๊ะทำงานกัน วันนี้หนาวมากแล้วก็ลมแรงมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวนะว่าจะหาโปสการ์ดมาติดตรงนี้หน่อยนะ ให้มันดูแบบมีอะไรนิดนึง นาเป็นคนชอบโปสการ์ด แล้วก็มีโปสการ์ดเยอะมากทุกคน รอบนี้ก็ว่าจะเปลี่ยนโปสการ์ดใหม่หมดเลยเหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนฤดูแล้ว อยากเปลี่ยนความรู้สึก อันนี้น่าจะโอเค มันอารมณ์แบบ เรียกว่าอะไร ฤดูใบไม้ผลิดี
Slogging at a job she doesn't like. Clocking out is such a bore, but she's still got life in her.
โหลมแรงมาก หนาวอ่ะ
Tito snoring every night. 50 miles from work is such a tiring life. If I were him, I'd probably quit. Oh, but he can push through it. They can show me a bloom through all of it. They can show me a bloom through everything. They can show me a bloom, these thoughts will sit. They can show me a bloom through all of it.